กิ๊ก สุวัจนีอวดโฉมใหม่เกาหลีเกาใจสุดๆในวัย 49 ปีว้าวมาก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ กิ๊ก สุวัจนีพานิชชีวะ มีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะบทนางร้าย และมีเสียงหัวเราะกับท่าเบะปาก ปากคว่ำ อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร โดยทางด้านกิ๊ก สุวัจนีได้แต่งงานกับสามีแจ็คกี้ กับธรรมจักรพานิชชีวะมีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คนเป็นลูกสาว2คนคือน้องธัญญาน้องทาชาและลูกชายคือน้องท่อน ล่าสุดทางด้านกิ๊ก สุวัจนีอวดโฉมใหม่เกาหลีเกาใจสุดๆในวัย 49 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยสะดุดมากๆกับลุคนี้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า Mom Korea โดยมีทั้งทางด้านนัทมีเรียคอมเมนต์ว่าเพื่อนสวย เนยโชติกาคอมเมนต์ว่าสวยค่ะ Mom กิ๊กมยุรินคอมเมนต์ว่าสวยมากค่ะ Mom คิดถึงถึงนะ